ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองเสียมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็มีงัวมาฝากครับพี่น้องครับ ครับไปเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับครับผมครับครับ ครับสวัสดีครับครับผม เบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับผม นี่ ได้มาใหม่เลยครับ แม่ลูกสี่โคมเลยครับลูกแม่เบิดเลยครับ ราคาฉบับสบายกระเป๋าครับมื้อนี้ครับพี่น้อง งัวลูกหนึ่งลูกสองนะครับสดๆครับพี่น้อง ขาดแตะน้ำเลี้ยงขาดตะจอยเท่าไหร่ครับงัวก็คอกไม่ก็บ่เป็นหยังธรรมดาครับเอาไปปรุงเอา ฉีดหวานฉีดยา ฉีดแล้วละนี่ก็ได้แต่ว่าเอาไปก็ไปฉีดอีกก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ อันละการรับประกันก็ รับประกันค่าโทค่าถอนรับประกันเดือนหนึ่งครับรับประกันสากลเหรอครับบ่ต้องห่วงครับสบายสบายครับ นี่เบิ่งครบแรกกันเลยครับผม 15,500ครับเป็นตะเลียงครับ โอ้ยแม่สดลูกสวยครับลูกผมก็เดือนกว่ากำลังกินนมโชว์เลยครับนี่เลย ลูกตัวที่สองนะครับ ความสูง135บวกลบแต่เครื่องดำเครื่องโบดครับพี่น้อง นี่15,500เด้อพี่น้องเอ้ย เอาว่าไปตามสภาพเด้อครับเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปปรุงเอา ได้งัวสองตัวสองหัวใจนี่ นี่ครับ กำลังกินนมลูกกำลังหนาหากันครับเดือนกว่า ครับนี่แหละครับ ผมว่าหนาเลี้ยงไงเจ็บอยู่นะเด็กงัวสองตัวอยู่ครับ ผมก็จะไปเร็วๆเด้อเพราะว่างัวมันมีหลายคู่ครับเครื่องดำเปื้อๆครับเครื่องดำเครื่องบด หางก็ถือว่าบ่เขินหรอกครับเลยขอเข้าลงมาอยู่ครับนั่นแหละลูกกินนมพอดี ครับผม15,500พี่น้อง ครับ มาเบิ่ง โคมที่สองครับพี่น้อง นี่โคมที่สองกับลูกแม่ยางงามครับย้อนแสง ลูกเครื่องดำปื้อๆเมียเครื่องดำเครื่องบดครับ แม่บ่แม่นแม่หน่อยเด้ครับความสูงนี่มันจอยซื่อๆเด้ครับ145โอ้ย140บวกครับเบิ่งลูกสาวครับ ลูกยางงามครับลูกหนาได้เครื่องดำเครื่องบดทั้งแม่ทั้งลูกแล้วครับ ครับ เปิดไว้ ลูกแรกงัวลูกแรกคือกันเด้อเนี่ยงัวลูกแรกครับผมเบิ่งเลยครับ 18,500ครับพี่น้องคู่นี้เด้อ นี่สดๆครับ เอาไปเลี้ยงไปเจ็บไปปล่อยใส่หญ้าครับพี่น้องเกี่ยวหญ้าไหม รับประกันครับ ตำหนิ มีแต่จ้อยเท่านั้นแหละครับ นมดีแล้วครับว่ามันบ่มีติงหรอนมครับนมตีบ่มีติงครับ นี่เบิ่งเลยครับ โค้งสร้างได้ไงดีครับอ้วนมากว่าเป็นตัวหน่อยครับงัวครับ โอ้ยเบิ่งเลยครับพี่น้อง เต้านมครับ งัวออกคอกไหมครับเล็บดีแล้วครับเพิ่งคู่หน้าคู่หลังแล้วครับเบิ่งแล้วเล็บใส่ได้บ่ขี้ไล่หรอกบ่มีสีบ่มีเพิ่ง ครับ มาเบิ่งคู่ที่สองครับ มันบ่มีผู้ใดไล่งัวให้เด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งคมที่สองครับพี่น้องเด้อ คมที่สองนี่ก็ลูกแม่ย่างงามเด้อครับ6 เดือน5 เดือน6 เดือนครับพี่น้องเบิ่งเลย ลูกงามครับได้เครื่องดำเครื่องโบดครับพี่น้อง คอขาดำ แม่ก็ได้โสดโค้งใหญ่ เบิ่งเลยแม่นี่ลูกแรกเด้อครับ หูดำปื้อๆแต่ว่าเขา ข้างขวานี่ก็มีบินมีร้อนยังไงหูก็คือกัน หูก็ถือลวดน้ำครับ เอาล่ะเขาที่บอกกันครับหูดำ อันนี้โค้งใหญ่ด้วยครับ140บวกไปหา145ดีครับนี่เบิ่งแล้วสูงกว่าอยู่ ใจสดได้ครับลูกแรกเอาไปปรุงไปแต่งเอา เปิดราคาไว้19,000พี่น้อง คู่นี้นะครับใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วครับ ลูกก็ใหญ่6-7 เดือนครับพี่น้อง นี่ ไปหาแม่ มันบ่มีผู้ใดไหลงัวหน่อยพี่น้อง นั่นล่ะ ลูกนี่ก็ลูกแม่กันนะครับ 4-5 เดือนเนี่ยครับลูกนี่ครับ ลูกแม่ครับ นี่ครับ นี่แม่โคมที่สี่นะครับ นี่แม่นี่ได้แม่สีแดงครับ ความสูง140บวกไปหา145กันครับ อันนี้ได้ เครื่องอมเครื่องดำแดงนะครับนี่มันได้สดกันครับลูกแรกครับนี่ อันนี้ บ่มีตำหนิหยังนะครับมีตำหนิแต่จ้อยเท่านั้นครับ ผมที่ว่าให้ฟังครับ นมก็ดีดีเต้านมครับนมซี นมซีเลยนมทอกันเปี้ยเลยครับเนี่ยเบิ่งนมบ่มีจริงเด้อ เครื่องนี่เลยเครื่องอมแดงเด้อหางก็ถือว่าบ่ขี้ไรหรอกครับ บ่เขินหรอกครับเลยคอเขาลงมาอยู่ ไปเลี้ยงมันอ้วนเป็นกำไรพี่น้อง ผมสิบ่วางซั่น อ้วนคือมีกำไร ครับ แม่นจังใดก็ได้เอาจ้อยๆจังซี่ล่ะไปปรุงเอาผู้ใดมีหยาหลายพี่น้อง ผมแนะนำเลยครับ เป็นกำไรเบิดบ่แม่นว่าเฮาเอาอ้วนไปเลี้ยงนี่ครับเอาอ้วนไปเลี้ยงคือมันเต็มแล้วครับเต็มเนี่ยแล้วครับ นั่นล่ะ เอาจังซี่ไปเลี้ยงเลยผู้ใดมีหยาหลาย ไปใส่10มื้อ20มื้อเป็นตัวใหม่ โอ้ยขายเป็นกำไรครับ บ่มีขาดทุนหรอกพี่น้อง นั่นละ ปล่อยคลิป นี่ละยามเช้าเนี่ยก่อนเที่ยงนี่แหละครับ โคมแรกนะครับ แม่ลูกน้อย ผมไล่ราคาให้ฟัง 15,500 ครับ โคมขาวลูกใหญ่แม่เฒ่าโพดเนี่ย 19,000 ครับ โคมนี่ โคมแดงนี่ก็ 19,000 คือกันนะครับเด้อ นั่นละ นั่นละ สงสัยโคมใดก็โทรมาตั้งแต่ผมก็งงคือกัน <laughs> เว้าไปเว้ามาก็ได้ทั้งถึงเราเนี่ย นี่ โคมนี่ก็ 19,000 คือกันครับเนี่ย เอา สรุปว่า 19,000 สามโคมเหรอครับ นี่โคมน้อย ลูกน้อยเหรอครับ 15,500 แค่นั้นแหละครับ มันจะบ่สับสน โอ้ ครับ โทรมาถามครับ จะได้โคมใด จะเหมาบัตรก็ได้ ครับ มัน ยกคอกไปเลยครับ พอมันงัวคอกเดียวกันล่ะเลย ผมไปเหมามาครับ มันงั้นบ่มีหญ้ากิน เสียหิวนี่ เล่มปัดๆ อยู่ เฮ็ดได้เนาะ จะสิออกคอกเนาะ ร้อนลมร้อนตายพี่น้องเอ้ย เลี้ยงบ่ถึงมันก็คือว่าเด้ครับ มันบ่ได้เด้ครับ นั่นล่ะ เครื่องดำปื้อๆ เบิดล่ะครับ ผมว่ามันได้สดดี ลูกหนึ่งลูกสองเนี่ย มันเอาไปเลี้ยงเลยครับ อนาคตไกล เลี้ยงให้มันอ้วนแล้วก็ เป็นกำไรเท่านั้นล่ะพี่น้อง เอา เหมาเบิดเลยนี่ เบิดชุดนี่ก็ 75,000 แล้วครับนี่ ได้งัวตั้งแปดตัวครับ แล้วแต่มักโคมใดครับ คันใกล้ๆ ผมส่งให้มื้อนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ คันไกลก็สิเป็นมื้ออื่น ผมเบิ่งจังหวะเวลากัน มันได้ไปพร้อมกัน ได้ไปนำกัน นั่นแหละครับผม ลางเทื่อนี่มันสิไปคนละทิศละทางนี่ มันสิแล่นสับสน จั่งมื้อวานแล่นเบิดมื้อบะ ไปอุบลแล้วกลับมาบุรีรัมย์ ค่ำมับ ล้า บางทีผมบ่ทันได้นอนอยู่นี่ มาฮอดบ้าน 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม แล้วก็ไปหางัว ไปเหมางัวเขาคอกเขาเจ้ามานี่ครับพี่น้อง เบิ่งเลย งามๆ มักโคมใดโทรมาถามครับ ลางเทื่อผมก็ลืมครับ นั่นละ ถามเบิ่งราคา มักโคมใดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจกันแบบนั้นครับ นี่บรรยากาศครับ 8 โมง 9 โมงครับ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วละพี่น้อง วันนี้ถ่ายคลิปแล้ว ผมก็เดี๋ยวลงไปปล่อยไว้ไฮ่นาพุ้นละ เดี๋ยวตอนสาดมันบ่มีหญ้ากิน ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ ครับ